พี่อายุห้าสิบสองฝรั่งหกสิบเจ็ด เขา คุยกันทางออนไลน์ ผู้ชายเบลเยียมเป็นสังใดเขา support ดีบอยายจ๋า เขาเออนิสัยผู้ชายเบลเยียมฝรั่งเบลเยียมดีบอ โอ้ย คำว่าประเทศ การันตีบ่ได้ดอกว่าผู้ใดดีบ่ดีอยู่ที่บุญวาสนานะอืมอยู่ที่บุญวาสนาอยู่ที่เจ้าสัมผัสเลยเจอกันเด้อพี่น้องนะคะใจเย็นๆอย่าสู่คิดนะคะยังบ่เจอตัวจริงและหนึ่งสิ่งเนาะอายุอืมห้าสิบกว่าแล้วนะคะโอเคถ้าสุขภาพแข็งแรงโครงการผัวฝรั่งหกสิบกว่าเขาสิไปแต่งงาน อืมหรือเขาสิ support เฮาบอเขาสิเปย์เฮาบอมันต้องไปวัดกับการที่อยู่นะคะฝรั่งก็เหมือนมนุษย์ทั่วโลกเนาะสิมีทั้งดีและบ่ดีอยู่ที่บุญวาสนาที่เจ้าจะเจอสิมาบอกว่าคนเบลเยียมดีประเทศนั้นดีประเทศนั้นดีบ่ขอการันตี นะคะก็ขอให้เจ้าโชคดีและหนึ่งสิ่งความหวังเนาะอันนี้พูดตรงๆเลยจากคำถามคอมเมนต์อ่าคำถามนี้ที่เข้ามานะคะเออหวังสูงหวังให้เขาใช้หนี้อืมเนาะ พี่ก็ถือว่ามีบ้านมีซองเป็นของตัวเองเบี่ยงหวังแค่ว่าถ้าเขามาแต่งงานแท้ๆเนี่ยหวังสินสอดเพื่อได้มีเงินใช้หนี้เจ้าเว้ากับเขาหรือยังเนาะบ่ผิดนะคะถ้าเจ้าอยากได้ผัวฝรั่งเพื่อที่ให้เขาเคลียร์หนี้เคลียร์สินคุยกันออนไลน์แบบนี้อันนี้เป็นคำพูดและความคิดของสามียายจ๋าเลยว่าในเมื่อเขาจีบหนุ่มออนไลน์นะคะประเทศเบลเยียม อืมเราต้องการผู้คนผู้ชายคนเนี้ยที่พูดคุยกันเนี่ยเข้าใจ และอยากให้เขาซอยเหลือเราก็ต้องเปิดใจพูดความจริง เออพูดไปเลยอ่าว่าสั่งใดถ้าเรามาวัดแล้วสมมุติว่าเราติดหนี้อยู่อ่ะตั้งล้านหนึ่งเนาะอันนี้ว่าเองเด้อ เขาอาจสิซอยได้จากสามแสนสี่แสนเอ้ามันก็บุญหลายสายยาวแล้วก็แต่ก่อนเขาก็ยังผ่อนบ่ได้แม่นบ่ละคอยเป็นคอยผ่อนไปเขาอาจสิพูดคำว่าอ่ะสันอาจสิซวยเธอได้เท่านี้ก่อนเด้อนู่นนี่นั่นอ่ะนี่ก็พินิจพิจารณานะคะแต่สิให้เขาไปโยนทั้งก้อน อันเนี้ยมันก็บ่ง่ายอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วฝรั่งบ้านค่อยบอกว่ามีอันอย่างให้เปิดใจ อย่าไปอุบอิบแล้วคอยปลดทีหลังมันบ่ได้ง่ายนะและการคุยนมในออนไลน์เนี่ยเท่าแล้วอืม เอออย่ามโน อย่าเคลียร์ในหัวใจเขาก็เท่าเขาก็เท่าเท่ารุ่นนั้นก็แค่งงงาคือกันยังเฮานะคะเปรียบเทียบเอาง่ายๆเลยอืมเขาอาจจะสิมองว่าเออเนาะอ่านเกษียณแล้วมีบ้านมีซองเนาะเจ้ากระโซเขาแบบนั้นนะคะเออชีวิตเกษียณไปก็สิได้สบายถ้าแต่งงานไปอยู่เมืองไทยค่ะวีซ่านู่นนี่นั่นเขาก็คิดเพื่อในมุมของเขานะคะอันนี้โครงการยังบ่ถึงแต่งงานเด้อันนี้พูดเฉยๆเด้ความคิดฝรั่งบ้านนี้บอกเด้ นะและหนึ่งสิ่ง คำว่าฝรั่งเฒ่ารุ่นเนี่ยหกสิบเจ็ดปีนี่หกสิบกว่าเกษียณเนี่ยเขามีเงินบอนะคำถามนี้ต่อมาเนาะค่อยกการันตีบ่ได้เฒ่าอย่าคิดว่าเป็นคนมีเงินกันทุกคนนะแต่เงินเกษียณเขาเนี่ยมีละอืมจะมีเท่าใดอีกเด้จะมีเท่าใดอีกเด้เออ <laughs> มันบ่ทอกันอยู่ที่การทำงานของเขาและก็การเสียภาษีของเขาวัดและเทียบเท่ากันบ่ได้ นะวัดและเทียบเท่ากันบ่ได้แล้วก็อยู่อาชีพของเขา บางคนบ้านฮอดบ่มีเจ้าถามเขาบ่ว่ามีบ้านบ่เออบางคนเงินบัญชีบ่มีมีแค่ไส้แค่หมุนแค่จ่ายสาวบ้านอยู่นะฮะเพราะคนเฒ่าบางคนนะให้คิดนะชีวิตเขาถ้าผ่านการหย่าร้างมันก็ต้องพังทลายแบ่งกันไปหลายๆคนหมดตัวนะฮะหลายๆคนอ่าในเมื่อชีวิตบ่สมหวังแล้วก็บ่คิดที่สร้างหยังก็แค่กินแค่ใช้อยู่แค่ตัวเองมีความสุขได้เที่ยวได้หลั่นล้านี่คือนิสัยของฝรั่งยิ่งถ้าฝรั่งเฒ่าแล้วเนี่ยนะเขาเคยอยู่อย่างสุขสบายบ่ต้องรับผิดชอบผู้ใดแล้วเนี่ยนะคะเขาก็สิบ่มีส่วนนั้นเลยนะอันนี้เว้าเปรียบเทียบสิ่งที่เห็นในโลกปัจจุบันในประเทศนอกให้มาฟัง แต่ถ้าเราเปิดใจว่าถามไทยแล้วเขาเสนอและเล่าให้ฟังในความเป็นจริงอ๋อฉันมีบ้านนะนู่นนี่นั่นฉันมีอะไรมันจะเป็นสิ่งดีอยู่ที่การลองใจ และก็พูดคุยซึ่งกันระหว่างเจ้าสองคนเด้อนะอืมประเทศการันตีว่าฝรั่งดีบ่ได้นะเห็นเขาพูดดีได้ล่ะเขาคุยกับพี่ทุกวันอ่าแล้วทีนี้เขาเลิกงานพี่ต้องมานั่งรอเขาเที่ยงคืนตีหนึ่ง อ่านะจึงได้รับโทรศัพท์เขา เฒ่าแล้วแก่แล้วอย่าสู่ไปเสียเวลานั่ง เอออดหลับอดนอนถ้าโทรศัพท์บอกตรงๆดึกจนเกินไปนะเออเฮาสิรับไหวเดี๋ยวสินอกก่อนอันนี้ค่อยขอบอกเฮาห้าสิบกว่าแล้วนะถ้าไหวก็โอเคถ้าบ่ไหวให้คิดพินิจพิจารณาวันหยุดงานเขาก็มี หรือให้เขาโทรตอนเช้าก็ได้ถ้าเขาบอกอันอันบ่ได้ไปใดแล้วรุ่นนี้เขาก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วทำไมจะต้องรอดึกอ๋อเขามีนั่นมีนี้ ต้องโทรตรงเวลา มันคือสายแท้มันคือดึกแท้ เออเอาให้ดี คำนวณเวลาเบิงบ่ใช่แม่นว่าโอ้ฝรั่งตรงเวลาตีหนึ่งก็ต้องตีหนึ่งจะมานั่งเฝ้าอดหลับนอนรอรับฝรั่งตีหนึ่ง แม่นบ่เขาต้องเข้าใจของเฮานำบ่ใช่คิดว่าเฮาอ่าฮักเฮาเพราะว่าเฮาตามใจนี่เป็นข้อแรกเลยเด้อหนึ่งที่เขาเห็นเด้อเขาบุเวลาให้เจ้านั่งท่าเจ้าอดหลับจนนอนเจ้าก็ต้องนั่งท่าฝรั่งต้องลุกแต่งตัวสวยเขียนคิ้วทาปากเพื่อได้เห็นเขาบ่อยากให้เขาเห็นหน้าโซโซแม่นบ่เออนะ ให้คิดให้ดีฝรั่งรุ่นนี้เกษียณแล้วถึงแล้วทำงานค่อยว่าก็บ่ทำงานหลายและวันหยุดเขาก็มีถึงบ่หั่นน่ะ นะ เออคิดให้ดี การฝืนทำให้ฝรั่งมักและเขาคุยกับเราเขามีความสุขในมุมของเขาฝ่ายเดียว แต่ฝ่ายของเจ้าของบ่กล้าที่จะพูดบ่กล้าที่จะระบายออกไปวันข้างหน้าทุกข์ใจแน่นอนยายจ๋าบ่ขอสนับสนุนอีหลีนะคะเอออายุหนึ่งอายุเท่าไหร่แล้วสองการมาเริ่มต้นเมืองนอกบ่แม่นเรื่องง่ายถามว่ามาได้บ่มาได้ เออเนาะแต่นี่ยังบ่ทันได้เห็นหน้าหวังได้ขนาดใดถ้าเป็นไปได้ให้เขาไปหาเฮาให้เห็นหน้าสะก่อนแล้วเราจะสัมผัสรู้ว่าผู้ชายคนนี้ เป็นแบบใดนะคะพี่อย่าสุดใจร้อนนะสามการพูดคุยเปิดใจตั้งแต่ก่อนเขาบ่เห็นเนี่ยดีเขาเขาไปปั้งบ่ได้ ตามความรู้สึกของเขาฝรั่งเนี่ยเขาชอบความเป็นจริง หลายคนบอกว่าโอ้ยบ่ทันได้คุยเลยสิบ่เว้าเรื่องเงินเรื่องทองเฮามีปัญหาชีวิตเฮาเขียนตรงๆเฮาพูดตรงๆถ้าซอยเฮาได้เฮาก็เอาถ้าซอยบ่ได้สิเอามาให้หยังเท่าจนป่านนี้แล้วนะเอาจริงๆอ่ะขอโทษขออภัยห้าสิบก็บ่เท่าเดียว แต่ก็ถือว่าเฮาอายุเยอะ ที่รอบคอบกว่าเดิมเคลียร์พูดออกมาให้มันฉะฉานเพราะเฮาสิมานั่งรับจ้างหรือมาเรียนภาษาแล้วมาทำงานเริ่มต้นใช้ชีวิตหาเงินในเมืองนอกอย่างวัยรุ่นบ่ได้ ถามว่าอืมแต่วันข้างหน้าถ้าได้แต่งงานมาเออถ้าเรามีโอกาสนะเฮาค่อยว่ากันอย่าสู่ได้ออกปากโดยเด็ดขาดว่าคุณแต่งงานกับฉันฉันอยากไปเฮ็ดงานเมืองนอกเพราะเฮาอายุหลายแล้วแล้วหนึ่งเขาก็เกษียณแล้วสองเฮาเฮ็ดงานเขาอยู่บ้านอ่ามันจะหมายความว่าไงอย่าออกปากโดยเด็ดขาดแต่ถ้าชีวิตมาอยู่นี่แล้วเราเหงา หรือมาอยู่กับเขาหลายเขามีเวลาให้หรือเขาปล่อยอิสระอันนั้นคือโครงการในวันข้างหน้า นะอันนี้เคลียร์นะคะ เออ พี่ยากคิดงานได้เยจ๋านู่นนี่นั่นคำพูดที่มานี่คือมาจากความรู้สึกตอบจากใจนะคะถ้าเป็นอายุน้อยๆสามสิบกว่าสี่สิบนี่ยายจ๋าบอกเลยว่าชีวิตสู้ถ้าเขาคิดจะแต่งงานกับเฮามาอยู่เมืองนอกนะมีโอกาสได้สัญชาติบืนดิ้นอืมทำงานได้เงินมากมายแต่อายุรุ่นนี้ยายจ๋าบอกขอแนะนำคำว่างาน นะคะอืม เนาะเฮาต้องมั่นใจว่าเขา support เฮาก็ได้ทั้งหมดอย่างน้อยก็ซอยเหลือจากเคิงจากกลางพอให้เราสบายใจได้สก่อน อย่าสู่ง่ายเกินไปอย่าสู่เป็นผู้หญิงทูก จนเกินทำให้ฝรั่งสบายและเคยตัวพี่น้องโอ้ยตอบสัดๆเด้อฝรั่งเบลเยียม มีเลวนะมีดีนะ มีซาดิสมีไบบูล่าคือกันเบิดพี่น้องอืมขอให้เจอแต่คนดีๆเด้ออืมขอให้เจอกันไวๆ